โอ้ คนน้อยก็อุ้มคนน้อยขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย โอ้
จุดละ จุดละ
ย่านหงายหลังเด้บักหล่าเอ้ย สุดยอดอีหลี
จุดละ
พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นเฮือนแม่ย่าอยู่ใกล้กันกับตะปูกลูกนอนอยู่หั่น นี่ก็เฮือนสาวรจนาที่กำลัง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนอีกแล้ว มื้อนี้ก็เนาะ มาเฮือนสาวรจนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า ก่อนอื่นก็สิกล่าวคำว่าขอขอบบุญขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องยูทูบบ่าวบอส Channel พี่น้องเอ้ย และก็ถ้าใผบ่ทันติดตามก็ได้โปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอสได้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้เฮาก็มาอัปเดต เพิ่นกำลังม้างเฮือน ม้างชาน ม้างหลังคาออกแล้วด้านหนึ่งด้านนั้นพี่น้อง แต่ว่ากำลังตอกสนึกอึกกระทึกนึกนองอยู่พี่น้อง พอดีว่าน้องชายหล่าคุณหมูนั่นล่ะ เพิ่นกำลังขึ้นยื่นสังกะสีตอนนี้นะเนาะ กะแถวนี้ก็ย่างแฮงบ่ได้เด้อพี่น้อง ก็ย้านเหยียบเหล็กตะปูที่ว่าแป้นหงายไว้นะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา บ่าวบอสสิรีวิวให้เบิ่งเลยว่าทีมงานเฮาสิเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้เนาะ พอดีว่าคนมาบ่หลายพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับพ่อแพทย์น้อย แล้วก็บ่าวโอลิ แล้วก็น้องชายหล่าสี่คนพี่น้องเอ้ย ทั้งบ่าวบอสเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ พี่น้องก็ ทางด้านอ้ายหวังเพิ่น ผัวสาวรจนาเพิ่นก็เฮ็ดหนักขนาดมื้อนี้เนาะ แล้วมาสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำกับหยัง ทางทีมงานเฮาก็สิได้ไปซื้อปลามาให้เพิ่นต้มตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย คุณหมู
สบายดี
ยื่นจักแผ่นแล้วล่ะ
ยังได้ เพิ่นเฮ็ด โอ้ เฮ็ดกันไวอีหลี
โอ้ เพิ่นแชมป์อีหลีบ่
แม่น เพิ่นเป็นช่าง โอ้ ผมเพิ่นว่า
นะ ติดไมค์ เว้ากันเองดีกว่า ตามเพิ่นอัน
เพิ่นสิให้เนาะ
โดย ถ้ารจนาเพิ่นก็จักเพิ่นอยู่ไสพี่น้อง
เพิ่นอยู่ในได้
ตอนเพิ่นม้างเฮือนนี่ได้
แม่น เดี๋ยวนี้นะ อันตรายได้ข่อยว่า อ๋อ อ้ายเอ้ย
ขออภัยนำที่เสียงรบกวนพี่น้องเอ้ย ว่ามีเสียงรบกวนป๊าดเด้อพี่น้อง
เด้อน้องอุ้ม
เพิ่นปล่อยให้อัน
ลังกะสีไหล
อ้ายน้องเอาออกนะ เมื่อกี้สังกะสีสิเจิดลงใส่นะ อุ้มน้องไปเฮือนแม่ย่าดีกว่า แม่โตให้โตเอาน้องบ่แล้วอันให้แม่โตนะอันยื่นสังกะสีให้พ่อบ่บักล่ะโอ้น้องเขาพังบ่เข้าใจพี่น้องภาษาเฮาเนาะคุณหมูโอ้มไหมหรือย่านเป็นโทษบ่
นั่นคุณหมูอุ้มเด็กน้อยแรกเกิดบ่เป็น
โอ้บ่เป็น โอ้
ขอโทษหลายๆ
มีแต่ว่ากิแนะนำอย่าพามาย่านสังกะสีตกผู้ไปเฮือนไปเตียงผู้ไปย่านได้อย่าอุ้มน้องมาใกล้นะนี่บักละอุ้มไปพุ่นน้องไปพ้นก่อนบักละไปพ้นก่อนโอ้
อันตรายจริงๆ
โดย แม่แล้วเอาอ้ายคนน้อยนั้นนอนอยู่ทั้งเฮือนนั่นเด้คือผมไปผูกอู้อยู่อันเฮือนแม่ย่าอันชาวรจนะโอ้ย่านไม้ย่านเล็กกระปูตกถึงแล้วเอาลูกนอนอยู่เทิงก็ได้
อันตรายได้แบบนี้
เบิ่งไงพี่น้องเอ้ยเราเอาลูกนอนอยู่ในแล้วก็ผัวก็มุงเฮือนแบบนี้พี่น้องเอ้ยก็โอ้ยมันตื่นแล้วบ่ลงมาล่างเอ้ยมันสิอันนั้นนะเล็กกระปูสิตกถึกหรือว่าไม้
อัน
ซอยเอ้ยเพิ่นเด้อซอยอ้ายเพิ่นเด้อล่ะโต
สามีเอ้ยรจนานี่เราทำ
โดย
ไว้
ไว้อะไรเบิ่งขออนุญาตติดไม้เด้อผู้ไปนั่งอยู่เตียงผู้ก็ยันอันไม้ตกถึกเฮาก็ทำการให้คุณหมูมาซอย
อันยวนจ้ะมาเอาพิษเลย
เงินเพิ่นก็มี น้องชายเพิ่นเนาะมาซอยหรือว่าหลานนั่นล่ะเสียงก็รบกวนนะพี่น้อง
วิก้อน
โดยพี่น้องเอ้ยโอ้คนน้อยก็อุ้มคนน้อยขึ้นเพื่อนพี่น้องเอ้ยโอ้
จุดละจุดละเอามือมันลัดนะเชไปจอติ
ยันหงายหลังเด้บักหล่าเอ้ย สุดยอดอะไรวิถีชีวิตนี่
โจรกันได้อ่ะ จุดละ
พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นเฮือนแม่ย่าอยู่ใกล้กันกับผู้ลูกนอนอยู่หั่นนี่ก็เฮือนสาวรจนาที่กำลังปลุกก่อสร้างอยู่ตอนนี้เศษไม้เศษเอียงนั่นๆแล้วเฮาก็ให้คุณหมูเพิ่นช่อยหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วจึงสิขึ้นจับบ่ายช่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ๋อพี่น้องเอ้ยตั้งต่างกันอหลีวิถีชีวิตนี่สาวรจนาเพิ่นเอาลูกไปนอนเฮาก็มารีวิวเบิ่งคุณหมูเก็บอิหยังเล็กกระปูเอ้าโดยสบายดีคือกันโดยมาเบิ่งทางเพิ่นเนาะ
ออกเลยเปิดเชงเปิด เขา
คือเอียงนั่นล่ะ
หากมาเจอกันว่ากินคือตกใจแห้งแท้
คัน
โด
ฉับ
ย
แม่นวะ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
ลากเก็บเล็กกระปูตัวที่มันเหี่ยลงมาบ่
จาก
แม่น
ใช้ไม้อายนะ
ตัวเองเอาไปแล้วดิเอาไปติดข่าวรจนานะ
โอ้ยเขาเว้ากันอยู่เทิงพุ่นบาทนะ ไม้เจ้าปลดออกแล้วบ่
ยัง
โอ้โทษโทษ ลงไปติดไม้ใส่ลาวแล้ว เจ้าจะพาไปใกล้ไปนั่งอยู่เตียงพี่เอ้ย ไปเลย ทีมงานเขาก็ เตรียมซอยมีขาดเรือยังไม่ว่า ก็ยื่นขึ้นพี่น้องเลย นะ โดยเขารีวิวเบิ่งเฮือนแล้วเขาก็สิได้ ไปสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่น โอ้เฮ็ดแต่เช้าอะไรมานี่เนาะ เนาะก็โอเค เลย
แม่น
ฮะสบายดีเอื้อย
สบายดีให้
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็
สบายดี
โอ้ยเลย
ยากก็ได้
เริ่มเฮ็ดแต่เช้าแท้มันนี่เนาะ
แม่นทีมงานเฮาได้บอกเพิ่นเด้โอ้
เอออีกจะหน่อยเด็ดฮ้อนเฮ็ดบ่ได้อ้าย บ่ทนเด็ด
คาดว่า
แดดนะฮ้อนเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่นอ้ายต้องเฮ็ดแต่เช้า
สิ มีแนวกินตุนไว้แล้วบ่จังบ่ไปหากิน
เออบ่ได้มีเลย
อ๋อ
แต่ว่าบ่มีฮะแต่ว่าเล่นเฮ็ดทางนี้ก่อนเนาะเห็นแล้วก่อนว่าซั่น
เดี๋ยวจะให้น้องชายล่าไปซื้อปลามาต้มตอนเที่ยงเนาะ
แม่น
ถ้ามันสิมี
เอ้า โอ้ถึกหัวอ้าย
สุดยอดแท้บ่บอส เอาปลา
<laughs>
อ้ายยืนให้เราเนี่ย
ยังบ่บอส
เอาปลานิ่นเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นจังกินได้น้ำเด้
อ๋อปลานี้เอ้ยเพิ่นกินได้บ่
โอ้หยุดหยุด
เด็กจริง
อ๋อที่โตพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ก็ใกล้สิแล้วแล้วดำเนินการไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเนาะ
โดย
แม่น
ค่อยเฮ็ดค่อยทำมันนั่นแหละอ้ายเอ้ย
แม่น
คอยทำ
โดย เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าบ่
แม่นอ้าย
อ๋อแม่นไผซอยเพิ่นอันนะอันนั้นบ่หลาน
ล้านอะไรล้านขึ้นช่อยเมื่อกี้นี่
อ๋อ
เฮาก็
เป็นนาน
นี่ร้อยไม้เพิ่นบ่เด้อบ่บ่
เอา
โดยก็ขออภัยน้ำเสียงเด็กที่รบกวนเนาะ
เอาลูกเอ้ย
แม่น
เพิ่นก่อกันบ่
ยื่นกันได้นะล่ะยื่นกันได้นะ
เพิ่นให้เอาขนมยื่นให้เพิ่นแน่น่ะ
เป็นอะไรให้เสียงรบกวนนี่
เอา
ถ่ายรถแล้วรบกวนกันได้นิดหน่อยให้
เพิ่นเข้าใจอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็ได้ลงมานั่งอยู่ทาง เพิ่นย่าพี่เนาะ
แม่น
ด้านสาวรจนาก็ได้
เจ้าบ่ย้านอัน เด็กลูกเจ้าเฮ็ดหลุดมือบ่คนน้อยจังไปให้มัน
บ่ได้เราเคยอุ้มได้อ้ายเอ้ย
เราเคยอุ้ม
แม่นผู้นี้ก็เราเคยอุ้ม
เราคงอุ้มเล็กน้อย
ลูกชายเราอุ้มเด็กน้อยเจ้าเห็นบ่พ่อมันนะ
เห็น
โอ้อุ้มขึ้นขันไดเลยนะฮะ
เราเป็นเฮ็ด ผู้น้องนั่นก็เราอุ้มต้อยได้ยังน้อยๆพุ่น
มันให้หยังคนน้อยนะคนนั้นนะ
ให้เอฟ
แอบ ประยุทธ์นะ
เนี่ยอยากนอน
นี่แต่ว่าบ่รบกวนเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นให้เนาะให้เพิ่นไปเอาลูกนอนก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
มันอยากนอนนะว่าพ่อมันเจ้าว่าสิเอานอนบ่พ่อมา
เออยังน้อย
อ๋อโดยโอเคบ่เป็นหยังบ่รบกวนแล้วจ้ะ เนาะก็คือลูกเพิ่นอยากนอนปล่อยให้สาวรจนาเพิ่นน่ะไปเอาลูกนอนก่อนตอนนี้พี่น้อง เฮาก็สิได้มาถ่ายทางด้านอ้ายหวังเพิ่น ละ มายื่นสังกะสีได้ไหม นี่ยื่นไม้นี่เร็ว
ผู้น้อยอะไรพี่น้องเนาะ
โอ้อ้ายเพิ่นเก่งหรือบ่ย่านตกเลย พี่น้องเอ้ย ต้องการชิ้นใดเอิ้นบอกได้เด้อ โอ้พอดีเลยตัวนี้ซื้อมาเนาะ เหลื่อมตาอีหลีนี่
แต่เช้าเลย เพื่อมันบ่แดดบ่ฮ้อนน้อยเนาะ ธรรมดาธรรมดา คือฝนสิตกได้มื้อนี้
อันตรายเลยพี่น้องเอ้ย วัดก็ขออนุญาตขึ้นมา เสียงก็สิรบกวนแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ๋อ เจ้าอันยื่นขึ้นมาไว้เปล่าต้องการหยังบอกได้เด้อ
อันนั้นบ่ว่ากาบไม้นั่น
อันนี้บ่ บ่ว่า โอ้ทางด้านอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดเซียนอีหลีนี่เนาะ
เรียนได้ไดช่างเพิ่นเป็นช่างเลยเฮีย
ไว อ๋อโดย ขึ้นเฮ็ดสองคนแป๊บเดียวมุงสังกะสีไหม้เลย
โอ้เดี๋ยวเบิ่งทางนี้
มีแต่ว่า
เหลื่อมตาจริงๆเฮียเลย
ทางทีมงานเฮาสิไปซื้อปลามาให้เพิ่นต้มตอนเที่ยงนี่ถ้ามีเนาะอยู่ตลาดนี่มีปลาขายบ่ โดย เพราะว่าเพิ่นกับค้าเฮ็ดเวียกบ่ได้ไปหากินก็บ่มีกิน พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเรารีบไปธุระก่อนเด้อ
เนาะก็สิมาสำรวจเบิ่งรอบๆพี่น้องว่ามานี่คืบหน้าหยังแน่แล้วพี่น้องเอ้ยไป หาเบิ่งเพิ่น เฮ็ดแต่เช้าเครื่องของเพิ่นก็ม้างแล้วแผ่นผ้าเพิ่นก็ โอ้ได้แล้ว ทางด้านในหน้าเฮือนพี่น้องบ่พอทั้งหน้าทั้งนั้นน่ะ ถ้าบ่ใส่มันสิบ่เป็นนอกเป็นในก็เลยยังทั้งนั้น พี่น้องเอ้ยเพิ่นม้างลงก็โอ้เลยกระปูก็หลายพี่น้องเอ้ย เนาะ มีแต่ว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ 10 โมงเนาะ
เอ้าเดินรถเจ้านี่บ่าววัด
ล่าสิไปไสล่ะ
ไป วัดเข้าห้องน้ำพาไอ้โอไปขี้ก่อน
ว้าวเรือบักละ เลยก็ขออภัยนำพี่น้อง FC เนาะ เพิ่นไปธุระว่าท่านแล้วก็ โอ้ น้องก็
โอเคพี่น้องเนาะ
แม่นเฮาก็มาเลาะเรียบๆเบิ่งแล้วเนาะ ก็
มาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเนาะ
อ้ายเพิ่นก็เก่งหลายเนาะบ่ย้านตกเจ้าเฮ็ดได้บ่เจ้า
บ่ได้ดอกบ่
เป็นได้จังว่าบ่ได้
เป็นคือเพิ่นนั่นล่ะ
บ่แม่นช่างว่าซั่น
บ่แม่นสร้าง แต่ก็สิพอกำกานะได้อยู่
โดย
พี่น้องเนาะ
โดย
สิได้อยู่ดอกเบิ่งรถทางแนวทางเลยนี่
ว่าสิเข้าจับย่อซอยกับเพิ่นยื่นขึ้นไว้เบิดแล้วเนาะ
เพราะว่าต้องได้เตรียมพร้อมได้บ่ว่าเพราะว่าสิเที่ยวขึ้นเที่ยวลงบ่ได้
ถ้าขึ้น อ๋อ
ทางช่างเพิ่นมีประสบการณ์หลายเนาะเพิ่นก็สิเตรียมพร้อมไว้เบิดล่ะพี่น้อง
โดย
ทาง
มีแต่ว่าทางทีมงานเฮานี่สิเบิ่งแนวอยู่แนวกินเบิ่งแยงไปภายนั้นเนาะ
แม่น
มานี่
แม่นๆๆ
เพิ่นลงมาแล้วให้เพิ่นได้กินได้อยู่
แม่น
มีแต่ว่าถ้าเฮาจากคลิปจบคลิปนี้แล้วไปซื้อปลาเนาะ
แม่น
มาให้เพิ่นต้มกิน
แม่น
หรือว่าสิเฮ็ดหยังกินก็สุดแล้วแต่เพิ่น
สิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นไปซื้อปลามา ให้เพิ่นกินตอนเที่ยงหั้นล่ะ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย
คันสิบ่ช่วยเหลือด้านอาหารการกินเพิ่นก็บ่ได้ไปหาพ่อแฟน
แม
เงิน่ซื้อก็บ่มี
น แม่น เงินซื้อก็บ่มีนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โดย <laughs> ก็คือเห็นนั่นละเนาะ
โอ้ เงินก็ แม่น
โดยพี่น้องเอ้ย
เราก็ได้
เฮาก็มานั่งชมวิวเช้าห่มจักหน่อยเนาะ
แม่นๆๆ ปลาหยังแหน่ล่ะบ่ว่าเราสิกินได้นะ
โอ้มาวัดว่าสิไปซื้อเอาปลานิลพี่น้องเอ้ย
ปลานิล
จัก3 โลมาให้เราต้มก่อน
โอ้เอา3 โลเนาะ
แม่นเงินก็บ่หลายปานใด
แม่นบ่เราเอาตัวใหญ่ๆเนี่ยสิประมาณ2 ตัวก็สิกุ้มอยู่ดอก3 โล
โดยเพราะว่ามีเงินจังซื้อปลากระป๋องกันหยังมาให้เพิ่นอีกถ้าผู้ใหญ่ support ถ้าเพิ่นได้เบิ่งเห็นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็สิได้ เบิ่งแยงเพิ่นไปเรื่อยๆละเนาะ
แม่น เพิ่นก็ แบบว่า เพิ่นเป็นคนไทยอะนะเนาะเพิ่นมาอยู่พี้คนไทยก็ช่วยคนลาวหลายอะนะเพิ่นอยู่ฝั่งนั้นก็ได้
แม่น แม่นโดย
ในเมื่อเพิ่นมาอยู่พี้คนอยู่ประเทศไทยมาอยู่พี้ก็ แนวใดเราพอช่วยได้ก็ช่วยไปเนาะเราก็ช่วยแม่นเพื่อนบ้านกันพี่น้องเอ้ย
เพื่อนบ้านเนาะ เราต้องฮักแพงกัน
แม่น
โดยพี่น้องเออ มื้อนี้ก็อากาศลมเนาะ
แม่นลมหนาว
ภายในแต่บ่แดดปานใด
คือฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องโดย โอ้
อยู่นั่งใกล้ ริมทางพี่น้องเอ้ย
<laughs> ก
เนาะ
็
พากันนั่งเปิดคลิปอยู่นี่ก็ได้
เห็นผู้สาวกายทางหลายบ่
แม่นก็สิหลายเติบอยู่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็แต่ว่า มีเสียงรถเสียงหยังแน่ละ
โดย
รบกวนพี่น้องเอ้ยเนาะรถ
ก็ขออภัยนำเนาะ
แม่นต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าภายข้างหลังนี่ข้อยว่าเลาสิม้างเลยได้บ่บ่
แม่นบ่
แนวใดซะสิบ่ม้างบ่มื้อนี้จั่งมื้อหน้าจั่งม้างบ่
ม้างหั้นแหล้วเพิ่นแล้วหั่นเพิ่นก็ม้างเลย
นั่นแหละจั่งว่าน่ะพ่อแฝดว่าเพิ่นต้องม้างเฮ็ดเลย
ม้างออกไปแล้วแล้วเพิ่นสิกินข้าวเบิ่งนี่แบบว่า
อา
เฮาต้องแนวใดก็ เนาะ
แม่น จั่งใดก็ม้างออกไว้กินข้าวแล้วก็จั่งขึ้นไปเฮ็ด ขึ้นไปมุงต่อ
เพราะว่า คาดว่าในตามเจ้าสังเกตในสิแล้วบ่มานี่
แล้วบ่หมด
แล้วบ่ อย่างเฮาก็มาเบิ่งมาแยงนำแล้วเนาะมีหยังบ่ท่วงบ่ทันเฮาก็ซอย
แม่น แม่นก็สิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายคนอยู่เนาะ
เพราะว่าสิบ่ม้างมันสิบ่เป็นนะพี่น้องสิปะไว้แนวนี้บัดยังลบเด้พี่น้องถึงเทื่อเว้าบ่ได้เด้ฟ้าฝนคือนึงคะนองมาแล้ว
อืม
โย่เว้าบ่ได้ยามนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> เปียกบ่ได้เครื่องของอยู่เทิงเนาะ
เปียกหมดแล้วยังบ่ทันได้ลบซ้ำ
โดย
นี่เฮามุงเฮามาสละเวลาไปมื้อหนึ่งคือลาวนี่ก็ได้เนาะพี่น้องแต่เราบ่ได้ค่อยอยู่เรือนอยู่ชานว่าซั่นง่ายๆซะ
อืม แต่เก่ามีแต่ไปหาอยู่หากินเนาะ
หาอยู่หากินหาอยู่หายากพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าคันบ่หาก็คือว่าคือเห็นแล้วเนาะ
ซุมื้อนี้ บ่มีหยังกิน เนื่องจากลูกเต้าก็หลายคนแน่เนาะ
เดี๋ยว เอามาจากคนมานี่
มื้อนี้เรามาสี่คน
โอ้แสดงว่าความจำเก่งโอเคนี่จำได้เลย
เนาะ แม่
<laughs> มาสี่คน
มาสี่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โดยพี่น้องเอ้ย รถคนก็ขายทางวิเป้าวิเป้าอยู่เนาะ
แม่นมีแต่พ่อแฝดมักแนมทางหยังวะ พ่อแฝดเป็นคนแนวนี้เด้มักแนมทาง
ก็ยังดีได้อ้ายหวังเพิ่นยังมีหลานเนาะ พอได้มาจับมาช่อยมาย่อนี่
มีลูกมีหลาน
อาศัยแต่เมียมันยากลูกน้อยก็เห็นแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็อุ้มลำไปลำมาอยู่
แต่ว่าบ่ได้ถามแล้วว่าเป็นดินรอนตอนบ่นี่
นี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย แม่นแล้วดินดอนตอนหญ้าเพิ่นเพราะว่าปันออกจากมูลแม่เพิ่นว่า
ปั่นออกจากมูลแม่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นปันออกจากมูลแม่
โดย
ก็เพราะว่าผู้หญิงทางด้านแม่ตู้เพิ่นเล่าอยู่ ทางด้านอัน
หญิงนี่สิได้เมื่ออยู่
บ้านผัว
บ้านผัว
โดย
ส่วนผู้ชายสิได้อยู่บ้านแม่
แม่นแล้วก็เลยปั่นดินกัน เพราะว่ายิงสองซ้ายสอง
ก็ถูกเลยบ่เป็นทำนองนี้
คือแบบไหนคือชนเผ่าเพิ่นนะบ่
<laughs> จนพอเพิ่นก็ถูกแม่นและอีกแบบนี้พ่อแพทย์คิดและความคิดของพ่อแพทย์ก็แบบถูกที่ว่าอันนั้นพี่น้องเอ้ยการที่เฮาไปแต่งเนาะเฮาเป็นผู้ชายนี่เฮาไปแต่งไปขอไปไหว้ไปขอไปแต่งนั่นแหละเฮาก็ต้องเอาเมียมาอยู่เรือนเนาะเอาไปขอไปแต่งเด้
โดย แม่น เอาหมายความหมายเปรียบเทียบใส่เจ้าหมายความว่าไปซื้อเอานี่บ่
แม่ไปแต่งมาทำนองนี้อะนะ
เอ อโดยโดยโดย
สมมุติว่าคือลูกสาวนี่ก็ทาง ผู้บ่าวมาขอมาแต่งมาไหว้เอาก็ต้องมาอยู่เรือนผัวแบบนี้อะนะ เนาะ
โดยแม่น
ก็ คืออยู่พี่น้องเอ้ยทำนองนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื
ก็
ม
ถูกคือกันนะพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่ก็ สิเว้ากันอีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะอยู่ลาวลุ่มเฮาเนาะ
แม่น
แต่แถวบ้านพ่อแพทย์ก็สิเว้ากันอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
อยู่บ้านเฮาผัดอีกแนวหนึ่งได้แบบว่า ส่วนหลายจะไปอยู่นำเมียนะอยู่บ้านเฮา
แม่นส่วนหลายสิไปอยู่นำเมียพี่น้องไปแต่งเอาแล้วก็ไปอยู่นำเมียเลย
เนาะ
ถ้าสิเอาเมียมาเรือนหรือมาเลี้ยงแม่นี่ก็สิเว้าเขาลอง
เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นอีกพี่น้อง
เออ
หลายขึ้นอีกบัดนี้ เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น ประเพณีบ่คือกันเนาะ
ประเพณีบ่คือกันพี่น้อง
แต่ลาวอยู่แต่
แต่ว่าเป็นลาวอยู่แต่ว่าบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโอ้บ่บอดเมื่อยขอมานั่งอิงต้นไม้ก่อน
เอาบ่ว่า
โดยโดย
โอ้นั่งอยากนั่งเงียบๆค่อยๆนี่
โดยเอามานี่ก็ สวายเติบเนาะ
ตัวเป็นแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
เนาะ อ๋อแล้วเว้ารถบ่
อ๋อ
รถโซ่ขาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นเห็นเนาะ
ก็คือ ลาวเฮาแต่ บางพื้นที่บางท้องถิ่นบางชนเผ่า
โดย
ประเพณีก็แตกต่างกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพิ่นนับถือบ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า ถือพุทธคือกันเนาะบ่ถือศาสนาพุทธคือกันแต่ว่านับถือแบบฮีตคองแบบอันนี้บ่คือกันปานใดพี่น้องเนาะ
โดยถือพุทธคือกัน โดยแม่นๆ คนละแบบเนาะ
คนละแบบกันพี่น้องเอ้ย
ไปพอแผ่นเฮาว่าไปซื้อปลามาให้เพิ่น มันสวยละ
อืม กินเที่ยงบ่
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็สิแล้วแล้วเด้นี่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยนี่เด้เพิ่นก็ยังอีกบ่กี่แผ่นนี่ก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีแหละ ซื้อปูซื้อปลาในตลาดมาแล้วก็ให้เพิ่น
ให้ทางด้านป้าหรือว่าแม่ย่าเพิ่นต้มเนาะ
แม่นทางแม่ย่าเพิ่น
คันสิให้แม่สาวรจนาต้มบัดเพิ่นคือเห็นอุ้มลูกน้อยอยู่
แม่นยากลูก
บ่ว่างเลย เนาะ
แม่นโอ้ถือว่าอันนั้นได้บ่บอสได้ค่อยว่า
ไปกันเลยบ่หรือว่าใด ฮะ
ผ้ากระจาดพอบ่เนี่ย
ถ้าเพิ่นเว้าว่ายังสองแผ่นบ่พอ
โอ้ยังบ่พอสองแผ่น
ก็อย่าเพิ่นให้เพิ่นหาวิธีเพิ่นเอง ช่วยซำนี้ล่ะ
โอ
แบบว่าคันผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเหลือก็อีกแบบนึงเนาะ
้ แม่นทางหน้านี่ก็ใช้ผ้ากระจาดแบบ
ต้องเฮ็ดนอกเฮ็ดใน
แผ่นผ้าไหวแม่นบ่นี่นะเนี่ยบนแผ่นผ้าไหวนี่นะ
อ๋อยังสองแผ่นนะไอ้หวังเว้าเมื่อวานนี้นะ
แม่นเพิ่นว่ายังสองแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ ภาค FC พิจารณาอีกเนาะถ้าอยากมัน
แผ่นเท่าใดบ่บอสเจ้าไปซื้อ
8 85
85,000พี่น้องผ้ากระจาดเท่าใดเนาะ
แม่นเนี่ย
ผ้ากระจาด 85,000 นี่เป็นเงินบาทนี่ก็สิประมาณอยู่100กว่าบาทเนาะ
เอาโฮมกันสองแผ่น8กับ8ก็เป็น16
16
แม่นแล้ววะ16ก็เท่ากับ
แม่น 160,000
160,000 160,000นี่ก็เท่ากับอัน
แม่น
เท่าไหร่300 บาทบ่
แม่ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
300 บาทสองแผ่นเนาะ
แม่น
300
300พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าใครอยากอันแบบว่าเอามาเพิ่มเติมกันเนาะมาประกอบส่วน
มาประกอบส่วนหรือว่าอยากจะช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่า
โดยก็ติดต่อเขาเข้ามาเนาะ
แม่นจะ700-800หรือว่า แล้วแต่ใจศรัทธาเนาะ
โดย
เนาะแล้วแต่สิช่วยว่าซั่นซะ
ถ้าอยากประกอบส่วนให้เฮือนชานของเพิ่นสำเร็จอย่างสมบูรณ์เนาะ
แม่นช่วยเท่าที่ช่วยได้บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาก็ ต้องขอบคุณขอบคุณนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คนละ1โป้1ได้1แชร์พี่น้องเนาะก็ต้องการเท่านั้นแหละทีมงานเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังใจพี่น้องในการทำคลิปไว้ซั่นซะ
ก็ โดยกำลังใจแล้วก็
เนาะ
โดย
เอาง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นว่าไปซื้อปลาเลยเป็นหยังบ่แม่นมันหึงเลยนี่
หลายพอสมควร
<laughs> ย่านบ่ทันกินตอนเที่ยงไป
แม่นๆไปพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ย
โดยจังใดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทีมงานเนาะ
โดย
และก็เป็นกำลังใจ ทุก ให้เพิ่นเนาะ
โดยโดย
ไปๆโอเคสบายดี
เป็นกำลังใจเด้อ สบายดีสบายดีพี่น้องเนาะขอตัว